ครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเหตุระทึกในการแข่งขันแบดมินตันโยเน็กซันไรส์เวียดนามกรังด์ปรีซ์โอเพ่น 2014 ที่ฟานดินฟุงสเตเดียมในโฮจิมินห์ซิตี้ของเวียดนามเมื่อวานนี้เกิดเหตุไม่คาดฝัน ระหว่างแข่งขันหลังคาสนามพังถล่มลงมาในคอร์ตเลยนะฮะ
นักแบดมินตันไทยเนี่ยมีโปรแกรมลงแข่ง 7 คนนะคะ 6 คนแข่งเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว อีก 1 คนก็คือสัพพัญญูอวิหิงสานนท์มือวางอันดับ 7 ของรายการยังไม่ได้ลงสนาม
ล่าสุดยืนยันนะฮะว่าสัพพัญญูลงสนามแล้วนะครับแล้วก็เล่นเสร็จแล้วเดินออกมาพอดีนะฮะ
อ๋อค่ะ โอ้เคราะห์ดีมากๆ
คอร์ตที่สัพพัญญูเล่นเนี่ยอยู่ติดกับคอร์ตที่หลังคาพังถล่มลงมา
ค่ะ
สัพพัญญูเล่นเสร็จพอดีและกำลังเดินออกมาพอดี เจ้าไบรท์สัพพัญญูอวิหิงสานนท์ซึ่งเอาชนะคู่แข่งแล้วเก็บข้าวเก็บของกำลังเดินออกจากสนาม หลังคายิมที่อยู่ในสภาพทรุดโทรมพังถล่มลงมาในบริเวณคอร์ตที่อยู่ติดกับคอร์ตที่เจ้าไบรท์สัพพัญญูแข่งเสร็จสิ้น ท่ามกลางความตื่นตะลึงของผู้ชมในสนามรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเคราะห์ดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้บาดเจ็บแต่น่าตกตะลึงมากเลยนะครับ โค้ชบอยอดิศักดิ์วิริยะพดุงพงศ์ผู้อยู่ในเหตุการณ์บอกนะครับ นับว่าโชคดีที่ไม่มีนักกีฬาที่ได้รับบาดเจ็บ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ โดยเฉพาะเจ้าไบรท์สัพพัญญู แข่งสนามติดกันเลยนะครับคอร์ตติดกันเลยเนี่ย กับคอร์ตที่หลังคาถล่มลงมา โค้ชบอกว่าสนามแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างเก่านะครับ ก็ต้องรอการประชุมของฝ่ายจัดการแข่งขันว่าจะหาสนามสำรองมาจัดต่อได้หรือไม่เพราะเพิ่งแข่งวันที่2เมื่อวาน
ค่ะ
ล่าสุดคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้หาสนามสำรองเอาไว้รองรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนักกีฬาที่เล่นไปก่อนหน้านั้นเนี่ย ความจริงมีอยู่5คนนะครับมีเจ้าบาสเดชาพลกับสกายกิตตินุพงศ์ แล้วก็มีชายเดี่ยวก็มีโคสิทธิ์เพชรระดับนะครับมีเจ้าโอ๊ตสิทธิคม ทุกคนปลอดภัย แต่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อมีคนที่ใช้
ใช่
YouTube ชื่อเนติมีโอสถ
ชื่อ บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เอาโพสต์ลงบน
บันทึกภาพเหตุการณ์นี้
YouTube ค่ะขณะที่คุณอาร์ตบดินทร์อิสระ ก็โพสต์ภาพนิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่าน IG นะคะแล้วก็ข้อความระบุว่าดวงยังดีอยู่ครบครับ เช่นเดียวกับ Facebook ของคุณธนพลน้อยมากก็โพสต์ภาพเช่นเดียวกันนะคะ
นั่นแหละฮะโอ้โห
ภาพน่ากลัวมากนะคะ
ไม่น่าเชื่อนะฮะเนี่ย
จู่ๆพังลงมาค่ะ
นี่ก็แบดไม่ใช่รายการเล็กเหมือนกันนะครับรายการระดับกลางๆเนี่ยน้องไบรท์
ใช่แบดมินตันโยเน็กซ์ซันไรส์เวียดนามกรังปีโอเพ่น 2014 นะคะ
ก็ระดับกลางปีฮะ เอาละครับ